ช่วงร่วมทางร่วมทำทุกทิศทั่วไทย สนับสนุนรายการโดย
แคลทิเลตแคลเซียม แอลทีโอเนตพลัสคอลลาเจนแคลเซียมพิเศษดูดซึมได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำให้ท้องผูก สนใจโทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า ห้า สอง เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ น้ำมันรำข้าวบีเวิร์ฟน้ำมันรำข้าวออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บำรุงสุขภาพของคุณวันนี้ด้วยน้ำมันรำข้าวบีเวิร์ฟสนใจสั่งซื้อที่ Lazada หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า ห้า สอง เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์
ค่ะสำหรับช่วงสุดท้ายค่ะ เราจะพาไปเที่ยวงานแถลงข่าวนะคะในงานดาราอินไซด์อวอร์ดนาคราชนะคะ ก็ในงานพี่ดอกเตอร์ไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่วันนั้นโอ้พี่ด็อกเตอร์ปลื้มมากเจ้าของหนังสือแล้วก็เจ้าผู้ทีมงานนะคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เชิญพี่ด็อกเตอร์ไป มีหม่อมราชวงศ์ท่านเป็นประธานเปิดงาน
ค่ะ
แล้วก็ให้พี่ด็อกเตอร์อ่านสรุปการจัดงาน
ค่ะ
กล่าวขอบคุณท่านผู้มีเกียรติ กล่าวขอบคุณท่านประธาน หม่อมราชวงศ์แล้วก็ต้องให้แต่งชุดไทยด้วยบังคับด้วยแหละ โหงานนี้เลิศมากกว่านั้น
<chuckles>
แล้วก็เนี่ยมีเจ้าของดาราหนังสือดาราอินไซต์อวอร์ดนะคะ
ค่ะ
คือเออนั่นเห็นไหมคะ
ค่ะ อืม
คุณจ๋าคุณจ๋าเป็นเจ้าของนั่นก็มีนักร้องด้วยเห็นไหมคะ มีคุณศักดิ์มีคุณโอ
ค่ะ
เนี่ยหม่อมราชวงศ์อะค่ะ ท่านเป็นหม่อมราชวงศ์นามคุณกิติยากร ท่านเป็นประธานเปิดงาน
ค่ะ
แล้วก็มีพวกดารานักแสดงเจ้าของหนังสือดาราอินไซต์คุณประชาด้วยค่ะ นี่คือเป็นผู้ใหญ่ในหนังสือดาราอินไซต์อวอร์ดได้ให้เกียรติพี่ด็อกเตอร์มากเลยเป็นเป็นประธานกิตติมศักดิ์ด้วยแหละ
ค่ะ อา
เชิญไปเป็นประธานกิตติมศักดิ์แล้วก็แถลงข่าวการจัดงานด้วย
ค่ะ ค่ะ
ให้อ่านว่าเออต้องขอบคุณผู้ทีมงานขอบคุณพวกดารานักแสดงที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมและเรา
โอ้โฮ สวยมากค่ะรางวัล
เออรางวัลดีอ๋อนี่โรงงานพี่ด็อกเตอร์ทำด้วยนะคะ
โอ้โฮ สวยมากเลยค่ะ
เนี่ยโรงงานพี่ด็อกเตอร์ได้รับเกียรติจากหนังสือดาราอินไซต์อวอร์ดอ้าวนี่มีคุณโก้พิธีกรคนเก่งของเราเนี่ยเป็นคนเก่งมากเป็นคนวางฟอร์มทีมงานแล้วก็เป็นคนไม่ทราบทุกงานก็ต้องเสนอชื่อพี่ด็อกเตอร์ไปมีคุณแม็กด้วยเห็นไหมคะน่ะ
ค่ะ อา
มีคุณแม็กมีอู้มีนักร้องดารานักแสดงเต็มเลยอะค่ะ
ค่ะ
มีท่านหม่อมราชวงศ์ด้วย
ของหนอนราชวงศ์จิราคมกิติยากร
ใช่ค่ะ จิราคมกิติยากรใช่ค่ะท่านให้เกียรติ
นะคะ ร่วมงานด้วย
นี่แน่มีคุณแหม่มวิเวียนมีคุณจ๋าเนี่ยตอนนี้พี่ด็อกเตอร์กำลังสรุปกล่าวขอบพระคุณท่านประธานหม่อมราชวงศ์
ค่ะ
จิราคมกิติยากรและ
ใช่ค่ะ
กราบขอบพระคุณพวกสื่อมวลชนทุกแขนงและดารานักแสดงทุกค่ายไม่จำกัดค่ายไม่จำกัดอะไรนะคะ
ก็ดารา
ไม่จำดาราท่านไหนก็ได้ใช่ค่ะ
ดาราอินไซต์ส่วน หนังสือเล่มนี้ก็จะ
คือ
มีข่าวสารเกี่ยวกับทางดารา ไม่ว่าจะเป็นใน ดารา
คือ
สื่อมวลชนทุกแขนงเลยศิลปินอิสระก็มีใช่ไหมคะ
ทุกแขนงคือใครทำดีอิสระใช่ค่ะไม่จำกัดว่าเออนอกจากใครเป็นคนดีทำประโยชน์ให้กับสังคมแล้วก็มีมีอะไรนะคะอยากออกสื่อทางหนังสือดาราอินไซต์ทางเราก็โอเคเพราะเนี่ยตอนนี้พี่ดรได้เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ด้วยเนี่ยมาเป็นประธานเปิดงานร่วมกับโอ้โหมีเกียรติด้วยท่านน่ารักด้วยท่านหม่อมราชวงศ์อะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ก็ หม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากรค่ะ
พระจิราคมกิติยากรวันนี้นอนน้อยเมื่อคืนเนี่ยเนี่ยท่านกำลังเดินทางมาท่านกำลังเดินทางมา
<chuckles> ค่ะ อืม อันนี้ที่ที่จัดงานกันนะคะก็คณะ
เปิดงาน ที่กรมประชาสัมพันธ์ที่กรมประชาสัมพันธ์อ้อลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งวันที่หกนี้เราจะอมอบรางวัลนาคราช
ค่ะ ค่ะ อื
โอ้และรางวัลนี้โอ้พุทธาภิเษกสามรอบอะค่ะคุณจ๋าเป็นคนยังไงนะคะเป็นคนศรัทธาในเรื่องนี้มากรางวัลเป็นรางวัลที่ศักดิ์สิทธิ์ปกติรางวัลที่อื่นเนาะไม่ไม่อะไรนะคะไม่พุทธาภิเษกที่คุณจ๋าบอกไม่ได้รางวัลที่ได้ไปต้องทั้งบนหิ้งเลยเพราะเจ้าของเป็นคนธรรมะและเป็นคนมีจิตใจดีมีคุณธรรมและดารานักแสดงหรือคนทั่วไปที่ไปรับรางวัลเนี้ยต้องเป็นคนดีด้วยไม่จำกัดว่าจะเป็นใครก็ได้อะไรเงี้ยหรือใครที่คิดว่ามีผลงานดีเด่นทำประโยชน์ให้กับสังคม
ม ค่ะ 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 อืม ก็เอาไปเสนอใช่ไหมคะ
ใช่เอาไปเสนอชื่อทางเราก็จะพิจารณาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนั้นโอ้ผู้สื่อข่าวเยอะมากเยอะจริงๆอะค่ะเยอะเยอะแล้วก็รู้สึกแต่ละท่านอ๋อดาราเยอะนะคะที่ไปรับรางวัลเป็นร้อยร้อยกว่า
ค่ะ
รางวัลนี้มีประมาณสองร้อยกว่ารางวัลนะคะ
ค่ะ
เนี่ยพี่ด็อกเตอร์ได้ออเดอร์ด้วยแหละ
โห
เห็นไหมเห็นไหม <laughs> เดี๋ยวนี้ที่โรงงานทำรางวัลบ่อยมาก
<laughs> ทำไม่ทันเลยใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะมีรางวัลของรางวัลของท่านบคแซมด้วย
ค่ะ
ของมูลนิธิอะไรยังอ่านไม่ทันโอ้โหมีรางวัลมีออเดอร์เข้ามาเนี่ยเพราะเพราะรายการนี้นะเนี่ยเพราะท่านบกชาญและช่องของ
ค่ะ อืม
WBTV ใช่ไหมคะให้พี่ด็อกเตอร์มาโปรโมทละโรงหล่ออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ใครต่อใครชมรายการเลยมาสั่งรางวัลบ้างมาสั่งหล่อพระอะไรเงี้ยและคู่พิธีกรคนสวยคุณน้องตังเมด้วยโอ้คุณเลยโอ้ตายต้องสั่งโรงงานนี้ดีกว่าใช่ไหมคะเนี่ยถ้าเกิดคุณน้องตังเมจะรับรางวัลนี้ถ้าคิดว่าตัวเองเคยทำอะไรเขาเขียนประวัติส่งไปที่ใช่ค่ะเขียนประวัติไปแล้วถ้าเกิดไม่ทันก็โทรกริ้งกลางไปแล้วดิฉันชื่อนั้นชื่อนี้ทำประโยชน์ให้กับสังคมมานานนะคะดิฉันอยากถ้าเกิดดิฉันอยากได้รับรางวัลนาคราชนี้ได้ไหมคะอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ เขียนประวัติส่งไป ค่ะ อืมเขาจะพิจารณา
ทางเราก็จะมีคณะกรรมการทีมงานพิจารณาไม่จำกัดว่าคุณต้องเป็นดาราอยู่สังกัดนั้นสังกัดนี้ไม่จำเป็นนะคะใครก็ได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำประโยชน์ให้สังคมด้าน หลายๆด้านนะคะ คุณน้องตังเมนะคะ
ค่ะ
คุณน้องตังเมมีจะเสนอใครบ้างไหมคะ
ก็เป็น กิจกรรม เอ่อ ก็มีนะคะ <chuckles>
นั่นแน่มีอยู่ในใจแล้วสิคะเนี่ย
มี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 อยู่ค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่ถือได้ว่าเป็นการ เอ่อ ให้เชิดชูเกียรตินะคะเชิดชูเกียรติให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ
ใช่ค่ะ มี มีคุณประสานด้วยแหละ มีคุณประสาน คุณแหม่มวิเวียน คุณแม็ก
ค่ะ
คุณโก้ที่ทำงานนะคะ มีทำงาน ทีมงานน่ารักมาก ช่วยกันทุกอย่าง คุณโอด้วย
ค่ะ
คุณโอเป็นคุณพ่อของน้อง น้องที่แสดงละครช่องเจ็ดอะค่ะ ช่วยช่วยกันทำอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้อง
และรางวัลนี้เป็นรางวัลแรก และต่อไปจะจัดยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
พี่ด็อกเตอร์คิดว่านะ เพราะว่าตอนวันนั้นตอนแถลงข่าวที่พี่ด็อกเตอร์อ่านที่เขาเขียนให้นะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าต่อไปเราจะมีรางวัลต่อไปอีก
อื
แล้วก็จัดยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าครั้งที่แล้วก็จัดมาก็ประสบความสำเร็จนะคะ
ม ค่ะ ค่ะ
ผู้สื่อข่าวเต็มเลยนะใช่ค่ะ
เต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ผู้สื่อข่าวและท่านผู้มีเกียรติมาร่วมงานก็เยอะด้วย
ค่ะ อ่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสำหรับดาราอินไซด์ด้วยนะคะ ที่เล็งเห็นในส่วนนี้นะคะ จัดมอบรางวัลให้กับนักแสดงนะคะ หรือว่าผู้ที่ทำความดี
ใช่ นักแสดงจะได้มีกำลังใจแล้วก็พี่ด็อกเตอร์ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณจ๋านะคะ
ใช่ค่ะ จะได้มีกำลังใจด้วย ค่ะ
เจ้าของดาราอินไซต์อวอร์ด แล้วก็คุณโก้พิธีกรคนเก่งของเรา แล้วก็คุณแหม่มวิเวียน
ค่ะ ค่ะ
คุณโอ คุณประสาน และอีกหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้สื่อข่าว ผู้สื่อข่าว ผู้สื่อข่าวทุกๆแขนงอะค่ะ แล้วก็ต้องแสดงความยินดีกับผู้ที่จะไปรับรางวัลวันที่หกนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะคะ ถ้าใครคิดว่าตัวเองยังมีความสามารถทำประโยชน์ให้กับสังคมก็ต้องเป็นไงคะ คุณน้องตังเมด้วยโทรไปเสนอไปรายชื่อไปใช่ไหมคะ
เสนอเลย <chuckles> ค่ะ เอายังไงค่ะ วันนี้รายการของเราก็หมดลงแล้วนะคะ น้อยมากค่ะเวลา
ใช่ค่ะแป๊บแป๊บเธออยากคุยอยากคุยแต่ไม่นะคะน้องต้องคุณน้องเมย์วันอังคารหน้าก็เจอกับเราอีกใช่ไหมคะแต่รายการเราก็มีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัส
อยากคุยอีก <chuckles> อยากคุยอีกแต่เวลาหมด ใช่ค่ะ ค่ะ
ออกอากาศเวลานี้ใช่ไหมคะ บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง
ค่ะ
แต่ถ้าอยากจะเจอเราทุกวันอังคารต้องดูเราทุกวันอังคารใช่ไหมคะคุณน้องตังเม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง จะมีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีเรื่องดีบ้าง เรื่องไม่ดีบ้าง เรื่องไม่ดีมีไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีรายการเราไม่มีใครมีข่าวดีๆก็โทรมาที่ช่องเราได้ใช่ไหมคะ
มีแต่เรื่องดีๆใช่ค่ะ
ช่อง WBTV ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีน้องๆก็รับสายอยู่บริการรวดเร็วทันใจ มีสาวสวยหนุ่มหล่อใช่ไหมคะ คุณน้องตังเม
ใช่ค่ะ
หรือโทรมาที่คุณน้องตังเมก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้หมด <chuckles>
ได้เห็นไหม
อ่า ยังไงวันนี้นะคะ ก็ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันโอกาสหน้านะคะ
ใช่ค่ะ เราต้องกราบลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยมูลนิธิเพื่อคนขับรถแท็กซี่ Taxi Driver Foundation
โซทิส ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวจากประเทศฝรั่งเศส ให้คุณสัมผัสได้ถึงความงามและการดูแลจากสปาชั้นนำจากประเทศฝรั่งเศส สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือซื้อสินค้า โทร ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง เจ็ด สี่ เก้า สาม แปด